บอกรักพี่แอน เฮ้ยจะส่งมา
ความเคารพอยู่ตรงไหน
ความน่ากลัวคืออ๋อไม่ใช่เมาว่า ไม่หรอกไม่เมาดีกว่า
อ้าวพูดแล้วพูดต่อ
ก็คือว่า เข้าห้องน้ำไง
แล้ว
แล้วก็เราก็ใส่รองเท้าไม่เรียบร้อยเพราะเรารีบขึ้นมา ก็รองเท้ามันจะเป็นที่แบบเดี่ยวใช่ปะล่ะ
อืม
ก็เดินเดินเดินแล้วก็ไปเตะบันได ข้างหน้า ปูดเลยตรงนี้ปูดเลยเนี่ยต้องจับดูปูดเขียวด้วย
ไหน
เนี่ยมันไม่ค่อยเห็นแต่ว่าจริงมันเขียว มันก็ปูดด้วย อ่ะเราก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวคงต้องติดแล้วแหละอะไรเงี้ยเราไปตรงเข้าห้องน้ำปุ๊บ เราก็จะติดแต่ถ้าติดของเรามันไม่ใช่แบบ ถ้าติดของเรามันเป็นแบบนี้นี่มันเป็น เหล็กอะเหล็กห้องน้ำอะ
อ่า
เนียนอยู่ที่สุด
อย่างนี้ไม่รู้ปะ
มิ้ว พลาด
เอาอย่าเพิ่งคุยกับป้าแป๊บนึงคุยกับป้าแป๊บนึง
กินปลาร้า
บอกรัก
พลาดละ
พันทิปพวกพี่พันทิปหน่อยเขาอยากได้ยินเสียง
ไม่เป็นไรคลิปถ่ายไว้อยู่ เรียบร้อย
พวกพี่พันทิป
แนนแนน
เออแอปพันทิป
แนน ถ้าวันไหนเรียน acting พร้อมๆกันอ่ะอัดคลิปโปรโมทคอนสี่คนด้วย
ได้ค่ะ
หน้าตลาดที่สุด
โอ้ยอยากให้น้องทำหน้าสวยๆได้ปะ
ไม่น่า สวยฟุดฟูด ไม่ใช่อ่ะ ก็มองออกได้ไหมมันพัง
ไม่มีอะไรมา
เกลียดสองคนนี้แล้วอะ
ช่วยอยู่ใกล้ๆกันหน่อยได้ปะ
รักนะครับผมจุ๊บ